วันนี้มาสอนวิธีประกอบตัวเครื่องตัดหญ้า ONSEN รุ่น 42 โวลต์กันนะคะอ่ะ อันดับแรกนะ ตัวเครื่องตัดหญ้านะคะนี่ มันจะมีน็อตให้2ตัว ตัวนี้จะเป็นน็อตยึดกับบังโคลนนะคะอ่ะให้ถอดน็อตตัวนี้ออกก่อนนะคะ อันนี้พอเราถอดน็อต2ตัวออกแล้วนะคะ เราจะมาใส่ตัวบังโคลนนะคะ นี่ตัวบังโคลนนะคะ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ ชอบสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเวลาใส่แบบนี้แล้วนะคะ มันไม่ตรงกับรูยึดนะคะ นี่ ไม่ตรงกับรูยึดแล้วทำไมมันอยู่เอียงๆอย่างนี้ใช่ไหมตัวนี้นะคะ ลูกค้าต้องหมุนก่อนนะคะ วิธีหมุนกดลงนะคะ เพราะว่าถ้าหมุนอย่างเงี้ยมันหมุนไม่ได้แน่นอน กดลงก่อน ดันตัวนี้ลง แล้วก็หมุนนะคะ นี่ หมุนไปทางไหนก็ได้นี่ หมุนให้มันตรงรูเห็นปะนี่ มันจะได้แบบนี้เลยเห็นปะนี่ อันนี้ก็จะเป็นรูน็อตนะคะ เห็นไหมมันตรงแล้วเราก็เอาน็อตมาใส่นะคะ นี่ เอาน็อตมาใส่ แล้วก็ยึดนะคะเดี๋ยวเรามาประกอบใบมีดกันต่อนะคะ ประกอบใบมีดเราจะใส่ตัวจับใบมีด อันนี้เขาเรียกจับใบมีดนะ เอาใส่ลงไปก่อน แต่ตัวจับใบมีดตรงนี้เขาจะมีรูนะ เห็นปะมีรู มันจะตรงกับร่องตรงนี้เวลาเราใส่นะ เราให้รูมันอยู่ตรงนี้ เห็นปะรูตรงอยู่ตรงนี้นะ แล้วทีเนี้ยเราจะเอาไขควงตรงนี้นะคะแหย่เข้าไปนะคะ สอดตรงนี้นะคะ เพราะว่าถ้าลูกค้าไม่เอาไขควงสอดใช่ไหม เวลาลูกค้าหมุนใช่ไหม อันนี้มันก็จะหมุนตามอย่างนี้ ต้องเอาไขควงยึดไว้นะคะ เพื่อไม่ให้มันหมุนตามนะนี่เห็นปะเนี่ยมันไม่หมุนตามแล้ว แล้วก็จะมาใส่ตัวใบมีดกันนะคะ นี่ อันนี้จะใส่ใบมีดลงปุ๊บอย่างนี้ พอใส่ใบมีดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาใส่ตัวจับใบมีดอันนี้ ข้างบน เวลาใส่จับใบมีดต้องระวังนะคะ นี่ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะ เวลาจับใบมีดใส่อย่างนี้ปุ๊บใช่ไหม เวลาตอนที่ลูกค้าหมุนตัวน็อตข้างบนนี้นะคะ ใบมีดมันชอบเกยขึ้นอย่างนี้ เกยขึ้นอย่างนี้มา แล้วเราก็ปิดอย่างเงี้ย เราไม่รู้ไง อย่างเงี้ย เวลาประกอบแบบนี้นะคะ ใบมีดมันเกยขึ้นเนี่ย เครื่องมันจะสั่นแรงมากๆเลยนะคะ สั่นแรงไม่พอนะคะ ลูกค้า เสียงมันจะดังมากๆเลยนะคะ เวลาใส่ต้องจับให้ดีๆ ต้องระวัง จับให้มันอยู่ตรงล็อกนะคะ ใส่ใบมีดนะคะ แล้วก็ใส่ตัวฝาครอบสีเงินนะคะ นี่ ใส่ไปอย่างนี้ปุ๊บใช่ไหม แล้วก็มาใส่ตัวน็อตนี่ ถ้าทำคนเดียวไม่ถนัดแนะนำให้ทำสองคนนะคะ นี่ นี่นะคะ แล้วก็ใส่ตัวน็อตไปแล้วก็หมุนนะคะ หมุนให้หมุนไปทางทวนเข็มนาฬิกานะคะ นี่ ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะคะ ยึดน็อตให้มันแน่นๆนะ เวลาใส่ให้มันตรงร่องพี่เห็นปะสังเกต เสียงมันจะเป็นอย่างนี้ อย่าตกใจนะนี่เห็นปะเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เสียงนะอ่ะเป็นวิธีการประกอบเอ็นนะคะ วิธีประกอบจานเอ็นก็ง่ายๆนะพี่ใส่ตัวจานเอ็นไปใช่ไหมใส่อันนี้ก่อนนะ แล้วก็ใส่ตัวจานเอ็นพอใส่จานเอ็นนะคะ พี่เราก็จะมาใส่ตัวนี้นะคะ แล้วก็จะใส่ตัวน็อตนะคะ พี่ส่วนตัวนี้นะคะ ไม่ต้องใส่นะคะ เอาเก็บไปเลยนะคะนี่แล้วก็มาหมุนนะคะ แค่นี้นะคะ พี่แล้วก็ขันให้มันแน่นแค่นั้นเลยนะคะ พี่จบเลย เดี๋ยวเรามาใส่ล้อกันนะคะ นี่ล้อนะคะ เห็นปะตรงนี้นะล้อเขาสามารถปรับระดับได้ จะใส่รูข้างบนหรือรูข้างล่างก็ได้แล้วแต่เลยนะคะ อันนี้ขอใส่รูด้านล่างนะคะ มันจะมีตัวน็อตตัวนี้นะคะ แล้วก็ใส่หมุนก่อน หมุนนะ หมุนหมุนหมุน แล้วก็ดันให้ตัวนี้มันลงเข้าล็อกอย่างนี้นะ แล้วเราก็เอามือจับไว้ พอเอามือจับตรงนี้กดตรงนี้ไว้นะคะ นี่เราจะมาหมุนตรงนี้กัน นี่นะ หมุนตัวข้างนอก หมุนไปเลยค่ะ นี่หมุนไปเลยค่ะ สองข้างอย่างนี้ อ่ะ อย่างนี้เลย มันจะเป็นอย่างนี้เห็นปะนี่ใส่ทั้งสองข้างเลยนะคะ อันนี้ประกอบล้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ อ่ะเดี๋ยวลองถ่ายดูนะคะ เป็นอย่างนี้นะคะนี่เห็นปะ นี่มาใส่ด้ามจับกันนะคะ นี่ด้ามจับจะเป็นแบบนี้นะ นี่เวลาใส่ด้ามจับนะ เราจะเอาตัวนี้นะคะ ใส่เข้ารูตรงนี้นะคะ หกเหลี่ยมเราจะยัดใส่ตรงรูตรงนี้นะ อ่ะทำอย่างนี้นะคะปึ๊บ แค่นี้นะคะเรียบร้อยนี้พอเราใส่ด้ามจับนะคะ เราจะมาใส่ตัวนี้นะ เข้าไปปุ๊บ นี่ พอเราใส่ไปปุ๊บใช่ไหมเราก็จะเอาตัวน็อตตัวนี้นะคะ มาขัน แล้วก็เราก็จะยัดใส่ตรงรูตรงนี้นะคะ นี่ แล้วเราก็จะหมุน หมุนนี้นะคะหมุนนี้นะคะเข้าไปข้างในนี่เลยนะคะ